ต่อไปเราจะไปเข้าไปชมความสวยงามของวัดภูมินทร์กันซึ่งจะมีพระพุทธรูปนะครับหันหน้าสี่ สี่ด้านตัวนี้ดีกว่าถ่ายรูปแล้วก็มี อะไรนะ กระซิบรักบันลือโลกอ่ะ ของย่าเลยนะปู่ย่าม่านอะไรอย่างครับ ปู่ม่านย่าม่านครับผม ดังไปทั่วโลกเลยครับมีคนใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับวัดภูมินทร์แล้วก็มี มีไอ้ ปู่ม่านย่าม่านซึ่งว่าผมได้คำตอบแล้วเมื่อคืนนี้ว่า อ่ารูป รูปของเจดีย์วัดภูมินทร์เนี่ยครับ อยู่ในธนบัตรแบงค์ห้าสิบ เป็น ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรมุขครับซึ่งไม่ไม่ไม่มีที่ไหนในประเทศไทยนะครับ ทุกท่านเข้ามา ชม วัด ภูมินทร์นะครับผม เป็น สถาปัตยกรรมแบบล้านนาโบราณครับ ที่เดียวในโลกมั้งแบบ จัตุรมุข ก็คือทรงสี่เหลี่ยม กำลังหาทางเข้าอยู่ตอนนี้ครับ เดินไปครับ เข้าไปในวัดภูมินทร์กัน สุดแล้วผมจะเคยมา เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วครับอันนี้เป็นครั้งที่สอง ข้างในจะมีพระพุทธรูปอยู่ทั้งสี่ทิศสี่ด้าน เราจะเข้าพาชมทั้งสี่ทิศเลย เราสามารถกราบนมัสการได้ ฝั่งไหนก็ได้ครับเพราะว่า ท่านทำไว้สี่ด้านเลย ลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น พระพุทธปฏิมากร จำลองพระแก้วมรกต สวยงามครับเป็น พุทธรูปทั้งสี่ทิศ เหมือนกันทุก ทุกพระองค์ครับ ของฝาผนังก็จะมีรูปวาดนะครับ รูปวาดสมัยโบราณแสดงเรื่องราวในอดีตแต่ว่าผมกำลังหาอยู่ว่า อ่า รูปที่เป็นย่าม่านปู่ม่านย่าม่านที่ กระซิบอยู่ตรงไหน อ๋อเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเค
ถ่ายรูปบ้าง
มันเป็นรูปวาดในสมัยอดีต
เคยเดินไปแล้วอ่ะ
นี่ครับ
ให้จำภาพบางภาพไปเพราะว่า
รูปนี้
เพราะว่าภาพภาพที่ที่ที่วัดหนองบัวข้างบนนะนะพี่ที่ผมอยากว่าทางนี้นะเขาถ่ายรูป
รูปนี้เป็น
ถอยมาข้างหลังก่อนถอยมาข้างหลังก่อน
ไฮไลท์ครับของวัดภูมินทร์
พี่ ข้างบนน่ะเดี๋ยวช่วยจำภาพด้วยนะแล้วพี่พี่ต้องจำหนูจำได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่วัดหนองบัว
เป็น กระซิบรักบันลือโลก ใครมาก็ต้องมา
ภาพพระพุทธเจ้าข้างบนถ้าเราเราถึงได้รู้ว่าสองวัดเนี่ยศิลปินเขาคนเดียวกันเพราะว่าที่ระวังค่ะ
เจอ
ส่วนภาพที่เรา
ไกลหน่อยก็เห็นประตู
คือภาพขุนม่าน
ฝาผนังก็จะเป็นการเล่าเรื่องโดยใช้ ภาพวาดนะครับ เป็น ศิลปะของคนโบราณที่ วาดรูปบนฝาผนังของพระ อุโบสถนะครับ สมัยก่อนนี้ก็มีฝีมือทางศิลปะวาดรูปได้สวยงาม ถ้ามีมีไกด์มีคนที่มีความรู้เขาจะบรรยายให้ฟังด้วยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ก็มีพุทธประวัติมีเรื่องของ เจ้าเมืองมีของเรื่องของคนสมัยโบราณ ถ้าใครมาที่วัดภูมินทร์นี้ก็ต้องมาถ่ายรูปกับ กระซิบรักบันลือโลกนะครับนี่ผมก็หาเจอไปแล้วครับตอนนี้ ถ้ามาชม รูปวาด มีการ วาดตามฝาผนังของอุโบสถ ทรงจตุรมุขนะครับ ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ศิลปะที่ทำ อุโบสถทรงจตุรมุขคือ ทำเหมือนกันทั้งสี่ด้านนะครับแล้วก็มี พระพุทธรูป ทั้งสี่ทิศนะครับเหมือนกันครับขนาดเท่ากันแล้วก็ลักษณะ ท่าทางของจำลองของพระพุทธเจ้าเหมือนกันหมดเลย เที่ยวก็จะมาบูชาดอกไม้ ธูปเทียนแล้วก็มากราบ นมัสการสักการะพระประธาน ของวัดภูมินทร์ครับ จุดที่นักท่องเที่ยวจะมา กราบไหว้ขอพร สักการะ และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังชาวจังหวัดน่าน เมื่อกี้เข้าไปข้างในแล้วตอนนี้พาออกมาชมทางด้านนอกนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะสร้างเหมือนกันทั้งสี่ด้านเลยครับ เป็นทรงจตุรมุขนะครับ บอกว่าวัดอายุประมาณสัก สี่ร้อยหรือหกร้อยเมื่อกี้ผมได้ยินไกด์เขาพูดให้ฟังนะครับ สี่ร้อยถึงหกร้อยปีประมาณนี้ครับ
เปล่ามึงเหลือใช่ไหมสามพันนะ เออ นั่นแหละรวมเป็นหกพันที่มึง